สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้สิพามาหาปู่จอมปลวกเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสั่งซื้อครีม สั่งซื้อแคลเซียมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะโอ้ยมื้อนี้บ่ได้ทาลิปปากจืด ไปวัดพุทธรักษามาแล้วฟ้าวมาบ่กินฮอดข้าวมาหาปู่ย่านเพิ่นบ่อยู่ย่านเพิ่นหนีเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย แล้วก็สั่งซื้อครีม สั่งซื้อแคลเซียมบำรุงกระดูก แก้ปวดกระดูกปวดข้อปวดต่างๆ ในร่างกายเกี่ยวกับกระดูกแล้วก็ปวดเกานี่ หายค่ะท่านผู้ชมเนาะไปหาปู่จอมปลวกนำกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ ดังแล้วฮะตัวยากบ่ปู่ เอา
ดังนี่นะบ่ดังนี่เด้อเลขบ่
ไปวัดแล้วก็ฟ้าวมาย่านปู่หนีก่อน ก็เจ้าว่าบ่พ้อปู่จักเที่ยผู้ใดมาก็ได้
มาแต่เช้าเลยบ่
โอ้ยไปวัดฮอดบ่กินฮอดข้าว ปู่นี่ก็
แต่มาสามันก็บ่อยู่อีหลีนั่นแหละ
มาเลย ปกตินี่สิกินข้าว
ผมบ่ใครอยู่
ซะก่อนจั่งมา
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เราก็นำ เจ้ แดงมาหา ปู่
ปู่จอมปลวก
จอมปลวกนะคะหนูก็เคยเข้ามาแต่ว่าปู่บ่อยู่
ไปช่วย
มากิน
หมดช่วยนั่นแต่ช่วยหมดช่วยมัด
แม่นค่ะละมุด
หมด Channel อะ
นะแม่นบ่ครับ
อัน
กาแฟถวายปู่
เขามามื้อนั้นนั่นปู่อั่นไปสว่างครับ <laughs> ครับ
แม่น ไปสว่างนั่นแหละ วันก็ไปวัดอันปู่แม่ปู่พุ่น
มันคือมั่วแท้ โอ้เสียงเพิ่นทำวัดอยู่บ่ปู่
ทำวัดฟังไม่ออกทำวัดเสมอวันศีล พระเจ้าอยู่วัด อยู่มื้อนี้เบิดมื้อมื้อนี้
วันพระจังว่าวันพระปู่ต้องอยู่ต้องไปแต่เช้า ส่วนหมดมา
มื้อนี้บ่ค่อยได้ไปไสดอกเพราะว่ามันวันพระมาออกพระเจ้าอยู่
เอาโทรหาปู่คือบ่ติดแม่นให้เบอร์บ่ถูก
ผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่เด้
นั่นเปลี่ยน
ผมเปลี่ยนเครื่องใหม่พร้อมเครื่องผมน่ะมันสาวเล่นบ่เล่น
บ่ โอ้เปลี่ยนเอ้าคือบ่เปลี่ยนเน็ตเส้นใหม่ปู่
เปลี่ยนฮอดเน็ตใหม่เพิ่นเปลี่ยนฮอดเบอร์ใหม่เลย เน็ตก็เปลี่ยนใหม่เบอร์ก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนฮอดเครื่องใหม่
เอาเดือนละ349น่ะเร็วอยู่เด้ปู่
เดือนละ 200เน็ต
ไม่จำกัด
20เมก
ต้องเอาบ่จำกัดไหมปู่
เอาไปวันนี้กันนี่ก็ได้
20 เมกก็บ่ได้ ต้องเอาไม่จำกัด
อันนี้เมกอันนี้ เดือนละ20เมกนี่ยาวบ่ได้เลยบ่ได้หยุดบ่ได้หยังเลย
บ่
แต่บ่ค่อยได้ใช้แล้ว
อ๋อ เอาโค้งสุดท้ายบังหันปู่ให้ถูกบ่
ก็ให้วิ่งเก้าก็ให้ไปหาเก้า
ผู้ใด
ให้เก้าหา
เท่านั้นบ่
แม่น
เอา94บ่มีบ่
เก้าที่ว่าบ่ได้มีนะ
บ่ ผู้ใดว่าปู่ให้94 FC โทรมา FC ว่าติดตามซื้อแต่หวยปู่จอมปลวกคนเดียว เพิ่นถูกสองเที่ยวผิดงวดเดียวก็บ่เป็นหยังว่าซั่นมันน้อยโตแล้วก็เลขเพิ่นเข้าตรงๆเข้าดีพร้อมมัน
เพราะงั้นมันก็ไปอยู่ข้างหน้าข้างหลังเนาะ
ผมบ่มองคนอื่นเลยเพิ่นว่าหรือเพิ่นสิซื้อลงเอาบ่
คันซื้อลงมือขึ้น
บ่ได้ถาม
คันจะมากมันสิซื้อจะมากก็หยิบตรงแล้วก็ลงแต้มหนึ่งสินะขึ้นแต้มหนึ่งสินะเท่านั้นนะ
อ๋อ
แต่ผมให้บ่หลายตัวอย่ามันผ่านนั้นเขียนไปหลายบัดที่ว่ามันหลายตัวนะได้ไปหน่อยๆตัวก็จะคิดเอานะ
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถูกตลอดล่ะเล่นแต่เลขปู่ว่าซั่นนี่โทรมาคุยกันเมื่อวานนี้
นี่กี่มานเยอะบ่ที่ผู้มานเยอะบ่มานเยอะบ่
หมานอยู่ปู่ได้ 3-4แสนนี่แหละ
อัน ได้สามตัวโตด
ได้สามตัวโต๊ด
บ่
ถือสามตัวโตดครับ
ค่ะ
ครับ
ลูกชายบอก
ใครอยู่ดี
อ๋อ
945
ดอกใครอยู่ดอก
ที่เขาบอก945ไปบอกยายขวัญ
บ่
ไปบอกยายขวัญกับ945
945
บ่
เออ
แม่น
โอ้แม่นว่ะโอ้คือบ่บอกแหน่
เอา
บอก
เอาตำรวจก็ยังว่ามันนับเลขเล่นเนาะ
<laughs>
การเรียกมันกันอย่างในสี่กับหาเนาะก็ของว่า
ครับผม
แม่น
มันกันว่า
ครับ
งวดนี้สิบ่มานำกันบ่เนาะปู่
แท่นบ่ เลขตัวนี้มันผมปล่อยไปมันดังหลายโพดมันไปขอบัตรฝุ่นมันก็ดังเกินเป็นไหนมันตัวเดียวหาเก้าเก้าหาบานเพิ่นเลยเพิ่นเลยเอาออกว่ามันดังเพิ่นอะไรก็เอาไปอยู่ยากกันนะมันสิอยู่ยาก
อ๋อแม่น
แต่มันก็สิมา9559นั่นล่ะเลขอะนะ
ค่ะ
มันเข้ามาที่นี่อยู่ยากเลยผมอะนะ
อ๋อ อ๋อแม่นๆๆ
เพิ่นเลยว่ามันดังโพดเด้เพิ่นว่ามันดังมันดังเพิ่นว่านั่นนะ
อืม
ดังมาทั้งกรุงเทพเนาะ
งวด งวดนี้หา95อีหลีนั่นล่ะดังอยู่94 ยังเป็นรองออก
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นมาว่ามันคือดังแท้มันสิบ่อยู่ยากบ่เพิ่นว่าน่ะ
บ่อ๋อ
ปู่เพิ่นว่าน่ะนะ
เออค่ะ เนาะ
จังไดเนาะบัดนี้จักสิว่าจังได๋กันก็ได้
งวดนี้เพิ่นให้บ่ล่ะปู่
บ่ได้ปานใดที่แต่มันแต่เลขกันซื่อๆงวดนี้งวดเพิ่นใด
บ่ทันได้บ่เพิ่นบ่ทันให้บ่
เพิ่นให้ได้แต่มันเลขให้เราซื่อ
เอาเลขเฮ็ดเอาเลขเฮ็ดเอาก่อนซั้นเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวเลขปู่นั่นจั่งมาตามโค้งสุดท้ายเนาะปู่
เลขมันก็สิมาก็มามื้อสุดท้ายเอา
ค่ะ แม่น
แต่ว่าสิบ่ว่าแต่ว่าคันบ่ไปแล้วคันนี้บ่สิซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่จังซี่นะ
ค่ะ
คันให้มื้อสุดท้ายเพิ่นได้คันบ่ถ้าเพิ่นให้นะ
มื้อก่อนมื้อเลขออกมื้อหนึ่งจั่งซี้เนาะ หรือมื้อออกเลยบ่
ก่อนมื้อออกมื้อหนึงก็ได้
ก่อนมื้อออกมื้อหนึ่งเนาะปู่
แต่ว่าวันที่เท่าใดก็งวดสิมาวันที่1 มันบ่วันที่ 16มันบ่
คนสิได้ซื้อทันแหน่ ค่ะ ค่ะ มา15เนาะปู่เนาะ
ประมาณ15ก็ได้
15 อยู่
ตั้งแต่เบอร์โทรไปก็ได้เอาเบอร์โทรมาให้ผมไปนี่ก็ได้
เอาเบอร์โทร บางทีบ่มาโทรเอาก็ได้เนาะปู่เนาะ
แม่น
บ่ต้องมาล่ะ
เพราะว่ามันก็ผมบ่อยากมันดังนะผมก็อยู่ยากอะนะ
เที่ยปู่บ่อยู่เนาะเที่ยปู่บ่อยู่
แต่ผมบ่ค่อยได้อยู่ดอกผมมีแต่อั่น
รู้ว่า15สิมาหาจั่งซี้ปู่สิบ่อยู่เดะ
ไป ผมไปซอยงานเขาเจ้าเรื่อยนะเขาเจ้าเฮ็ดกุฏใหม่อันนี้ใหม่จังซี่นะไปซอยเขาเจ้า
ค่ะ
ไปซอยปู่เพิ่น ไปซอยเทียมเหล็กซอยหยังเพิ่นจังซี่นะ
พวกเดือนก็แวะมาเรื่อยอยู่บ่อยู่
กับปู่เนาะบางอย่างมีผู้มาหาไม่หาบ่มาหาผมก็บ่อยู่แต่ว่าผมอยู่แต่มื้อเช้าจังซี่แหละกันช่วงจัก 3-4 โมงหรือ5 โมงกว่าเพิ่นก็บ่อยู่จังซี่นะ
ค่ะ
บัดนี้มายามมื้อแลงมา4 โมงหั่น4 โมงจังซี่น่ะมาก็มากวดตาแลงจังซี่นะมากินแลงนะ
ค่ะ
แล้วก็กวดตาแล้วก็ช่วงนั้นก็ทำวัดแลงเลยจังซี่นะ
ครับ
อืม
ก็สรุปว่าปู่บ่ค่อยอยู่วัด
เอาเลข
ก็ยามอยู่ก็ถึกก็ว่า
ปู่บ่ค่อยอยู่ครับ
อยู่อยู่
บ่ค่อยอยู่กับแม่แต่ว่าก็ถือเครื่องอยู่ก็อยู่จังซี่ล่ะ
ครับ ครับผม
อยู่อยู่ขันมาแต่เช้าก็มาค่ำ
มื้อนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ
เบิ่ง รถผมรถนั่นรถตู้คันนั้นอยู่ก็อยู่นั่นน่ะ
ครับ
ค่ะนั่นล่ะ พวกนั้นมาเที่ยงเนาะ
อืม
บ่ายโมงเนาะเพิ่นสิอยู่จั่งใด
คัน มาเที่ยงบ่ายโมงนี่ผมจะไปแล้วนั่นน่ะ
ค่ะ
ส่วนมากคันมันอยู่ช่วงนี้ก็จะไปช่วง5 โมงกว่าก็จะไปแล้วบัดนี้นะ
ครับ
ค่ะ เอาเลขปู่เฮ็ดไว้นั่นล่ะเนาะฝันบ่ฝันบ่ปู่คืองวด M150 นั่นแหมโอ
ว่างั้นฝันอยู่ผมบ่คิดพ้อๆกันตัวเดียวเลย1
้
4 1 4 4 1เลยฝันว่างั้นน่ะแต่ว่ามันบ่คิดความฝันเจ้าของ บ่เลขออกแล้วยังมาคิดพ้อ
อ๋อ โอ้ยติ
บ่ว่ามันฝันเกี่ยวกับอันฝันเกี่ยวกับไม่ออกเก่า บัดนี้เขาเจ้าบอกว่าโอ้ยฝันลามกของว่าพระผู้ใดคนนี้บ่จะฟังกันเลยบ่ผมเลยบ่คิดพ้อเลยนะ
อืม
ครับ
อ๋อ
ปฏิมาก็1 4 4 1เลยนะ
ครับ
ค่ะโอ้
บ่คิดพ้อ
ฝัน ฝันเห็นแม่ออกผู้เดียว
มันมีออกเก่าเลยก็มาได้10กว่าปีแล้วนะบัดเขาเจ้าบอกว่าคิดหลายบ่แม่นนะคิดเที่ยแต่เนาะเขาเจ้าว่านะ
อืม ตีใส่14ตัวเดียวติ
14ที่ที่เป็นตัวเดียวแล้ว
อืมเสียดายเนาะ โทรมาหาหลายเที่ยบ่ติดจักเที่ยโอ้ยปู่
ผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่ได้แม่
มา อ่ะเฮาก็สิเอาเบอร์ใหม่นำปู่ล่ะก็ให้ปู่ บอก ฝันงวดนี้นำเนาะ
เดี๋ยวอันเนี่ยมันก็ไปเอาโทรศัพท์กันนะ ผมซื้อเครื่องใหม่เลยเครื่องเก่าไว้ที่กับรถ
เอาสมุดมาบ่ล่ะ เอาสมุดมาเขียนปากกามา
เอ้าเธอไปเอาอันปากกากับเมจิกมาไหม
เมื่อวานว่ามันเอาปากกาใส่นี่อยู่
นี่ที่อยู่เทิงรถมันสิมี
บ่มีแต่แฮงเลยบ่
ปากกาปู่ก็สิมีดอกปากกา
บ่มี
ปากกาดิ
สมุดนำปู่
เดี๋ยว
เมื่อวานเราใส่กระเป๋าอยู่เดะเอาออก
ต้องรบกวนปู่แล้วแหละ เพราะว่าเอาลงเฮ็ดงานเบิดอยู่เรือน
หน้าอวบ
ปากกาแดงปากกานี่ ไม่หลายตัวเด้ วิ่ง8บน วิ่ง8บน38
หือบัดนี้
38ตัวที่มาใส่มันก็4ตัวหนึ่ง
โอ้
48แล้วก็เรียก3ตัวให้เป็นเม็ดเดียวเลย4 3 8
ว้ายตรงใจที่คิดไว้สิซื้อเลยปู่
ตามนี้ ด้านนี้อันนี้บนเด้อ ด้านนี้วิ่งล่าง ล่างนี่วิ่ง0 ล่างนี่วิ่ง 0
ศูนย์ อย่าบอกได้ว่าศูนย์
จับคู่03
โอ้ย ตรงกันเบิด
05 07มีซ้ำนี่
ตรงกันเบิดเลยปู่
ตรงกับหยัง
ตัก
ตรงของเจ๊แดง
ผม
ตรงใจ
ไม่ได้
โอ้ย
เจ๊แดง
มาถึงนะ
ขนคิงลุก
ว่าเป็นมาซ้ำนี่
อย่าว่า03เด้อคือด้วยใจอยู่
มันไหนมากันเฮ็ดเอามันยังที่
อันนี้สูตรปู่เองบ่ครับ
ตัวเอง
ครับผม
เราก็บ่หลายตัวความ
ครับ
8338 83นี่ของเจ๊แดง 83
แปดนี่ เน้นหลักหน่วยเลย
บ่ปู่
ครับ
หลักหน่วยบ่
ว่าที่หลักหน่วยแต่ว่าก็เป็นไปได้ที่เป็นมาได้
ครับ
ผู้ข่าวว่า
แต่ว่าก็มาได้มาได้คลิปนั่น
อ๋อบ่
ถ้าเรื่องกับคลิป
อ๋อ
ตาอยู่รักที่บ้านไปอยู่หลักหน่วย
โอ้ยตรงใจเทิงบนเทิงสองตัวเลย นี่ล่ะตัวสิซื้อ เมื่อเช้านี่ก็เว้าอยู่
ตัวนี้คือกันไว้ได้นี่นะ ตัวสี่มันจะเป็นหลักร้อยแต่ว่ามันกันไป8 4 8ซื่อๆอันนี้4อันนี้ก็เนี่ยตัวนี้
เน้นใน38นะครับปู่
เน้น38เลยแต่ว่านี่แต่ว่ากันซื่อๆกันมัน48ซื่อๆเพราะว่ามันกัน438นะ
ครับ ครับ
เจ๊แดงว่า
เท่านั้นล่ะ
มันสิออกแปลกๆเดะงวดนี้แปลกๆเดะงวดนี้คิดในใจว่าบ่แม่น83ก็แม่น84เพราะว่าคิดว่ามันยังน่ะออก88บ่84ก็สิแม่น
เพราะว่ามันมาได้จังซี่เด้คือผ่านมาหาเก้ากว่าคู่กันมาบัดนี้3กับ 8กว่าคู่กันมา
54 เจ๊แดงคิดว่า ค่ะ ป๊าด
เมื่อกี้มันไป4เมื่อกี้เนี่ย4ไปอยู่ไทยซื้อได้แม่เมื่อกี้เนี่ยที่อยู่หนามก็สิแล้ว9559น่ะ นี่ที่ไปหอยไทยรักหน่วยอ่ะ
59 4มันไปกอดอยู่ท้ายเนาะ
4ไปอยู่ไทยมัน4อยู่หนามก็ถึงเต็มเลย 9559ก็ถือว่านั่นน่ะ
อืม อืม
แต่มันก็ได้มาจำนี้
หามันไปอยู่หลักร้อยเนาะปู่
แม่น
ครับมันบ่มาอยู่หลักหน่วย มันเอาท้ายมาไว้หลักหน่วยครับ
รักหน่วยรักสิบก็ถือ
คุยกันมาเดี๋ยวนี้กับแม่สาวว่าสิซื้อ83กับ8 783กับอิหยังเนาะ
เรียกผมบ่หลายตัวเด้
53เออ53แต่ว่าเลข03เลขในใจเลยเลขในใจเลย03ตัวเดียวแต่ว่ามันสิอยู่บนหรืออยู่ล่างถ้าปู่ว่าล่างก็สิต่อยล่าง
แต่ว่าผมมาลาง
ล่างบ่ปู่
แม่น
สิได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ ว้ายมาตรงกันทั้งสองตัวเลยขนคิงลุก
เลขเบิ้ลหลายตัวแล้วทำนี่ล่ะ จะเฮ็ดไว้ก็ได้
เอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกัน
แต่ว่ายังถามบางเลขผู้อัน เลขผู้มันสิว่าจังได
ครับ
ตามมาแล้วเดี๋ยวมื้อสุดท้ายจังมาอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเลขปู่เฮ็ดไว้ รอเลขปู่ใหญ่อีกที่หนึ่งว่าเพิ่นสิมาให้ตัวใด วันที่15เนาะ
วันที่15มาสิเฮ็ดสิหน้ามาสิเฮ็ดว่าซั่นละเอียดพิธีนำเพิ่น
ชิ้นหน้าตรงกับวันหยังฮึปู่
สิหน้าวันที่12
12อ๋อพอดีล่ะ
ไปลงกับโปพอดีนะ
พอดีโค้งสุดท้ายนำ
พอดีละ
ประมาณวันที่12นะครับท่านผู้ชม
เอาเบอร์โทรเฮาค่ะบัดนี้เอาเธอเบอร์โทรเอาท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะเห็นชัดแจ๋วแล้วนะคะมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อัน ใช้อันจำเบอร์เพิ่นได้
สวัสดีค่ะ